สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาลองแกะแคปซูลกาแฟ สตาร์บัคส์ Espresso หลังจากที่เราได้ทำการชงไปแล้วนะครับ กาแฟเขาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็จะแตกต่างกับที่จะเป็นของเนสกาแฟที่รีวิวไว้คราวที่แล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวเราแกะชั้นถัดไปออกมานะครับ มันก็จะเป็นผงกาแฟจริงๆด้วย นี่นะครับ เป็นผงกาแฟเลยนะครับ คราวนี้มาดูตรงด้านท้ายนะครับ ว่าเหมือนของ Dolce Gusto ไหมก็คือคล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นฟอยล์นะครับ และข้างล่างก็น่าจะเป็นเข็มของตัวพลาสติกที่มันดันขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะแกะข้างล่างดูนะครับ นี่ครับดันข้างล่างออกมาแล้วครับ ก็คล้ายๆกันจริงๆด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้เป็นฟอยล์ใช่ไหมฮะ แล้วตัวนี้จะจะเป็นตัวพลาสติกที่มีเข็มนะครับ แทงแทงขึ้นมาแทงทะลุฟอยล์นะครับ เวลาแรงดันน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวกาแฟเนี่ยทะลุฟอยล์ลงไปนะครับ โดยที่ไม่ทำให้ตัวที่เป็นผงกาแฟเนี่ยลงไปด้วยนะครับ แล้วมันก็จะกรองผ่านตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวฟอยล์เนี่ยครับเนี่ยฮะตัวนี้ครับที่มีรูๆเนี่ยเป็นตัวที่กาแฟจะซึมผ่านเข้าไปนะฮะแล้วก็ออกมาทำรูนี้อ่าประมาณนี้นะครับ ใครที่ไม่เคยแกะนะครับ ผมแกะให้ดูแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ